Macbook Pro นะครับ 15 นิ้วปี 2013 LCD เป็นเส้นแตก เปลี่ยนเฉพาะ LCD ได้นะครับ BBmac จัดให้ครับ สวัสดีครับ BBmac Service นะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนจอนะครับ LCD ตัวนี้เป็น 15 นิ้วนะครับ ปี 2013 นะครับ เรามีนะครับปี 2013 14 15 นะครับสำหรับตัวนี้เป็นโมเดล 1398 นะครับ โมเดล 1398 เป็นตัว Retina นะครับ เป็นตัว Retina ตัวนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนยกฝาแล้วนะครับ เปลี่ยนเฉพาะแผ่น LCD หรือจอ LCD ไส้ในนะครับที่เรียกกัน เปลี่ยนได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้านี่จอแตกนะครับ ก็คือลืมอุปกรณ์หรือว่าสายชาร์จ หรือว่ามีเศษอะไรอยู่บนนี้ แล้วลูกค้าปิดฝาปุ๊บเรียบร้อย นะครับ เปิดมาอีกทีเส้นมาเลยนะครับนะ BBmac Service เปลี่ยน LCD รุ่นนี้ได้ครับผม ตามมาดูกัน โอเคนะครับเปิดฝามาเรียบร้อยแล้วก็พบว่าเจอเพิ่มเติมในส่วนของ แบตเตอรี่บวมนะครับ บวมนะครับ ทุกเซลล์นะครับเสียหมดแล้วก็คือตามอายุการใช้งานของเขานั่นเอง แบตเตอรี่ก็จะอยู่ได้ประมาณขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับประมาณ 2-3 ปี นะครับ 2-3 ปีเซลล์ก็จะเสื่อมสภาพเสียนะครับในกรณีที่ลูกค้าชาร์จแช่อยู่ตลอดเวลาแบตก็อาจจะเสียเร็วนะครับ อันนี้แบตเตอรี่บวมด้วยนะครับต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ โอเค มาเดี๋ยวเรามาถอดจอกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแกะเปลี่ยน LCD กันนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยเราประกอบเสร็จแล้วนะครับนี่ในส่วนของตัวจอ LCD นะครับที่เราเปลี่ยนไป สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องสวยงามตามท้องเรื่องนะครับสีตรงนะครับ สวยที่สุดเลยแน่ตัวจอเดิมนะครับ LCD เปลี่ยนยก LCD แบบนี้เลยนะครับ ยกชุดเลยแล้วก็ แบตเตอรี่นะครับนี่ที่บวมนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผม 2 รายการนะครับก็เปลี่ยนแบตเตอรี่กับเปลี่ยน LCD นะครับสำหรับตัวนี้เป็น 15 นิ้วปี 2013 นะครับ 12 13 14 15 นะครับ โอเคเรียบร้อยก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเคสนี้ เปลี่ยน LCD นะครับกับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเรียบร้อยแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับ BBmac Service มี 2 สาขานะครับสาขารามกับสาขารังสิตนะครับสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับจะเป็นไลน์แอดหรือเพจร้านนะครับทักเข้ามาคุยกันก่อนว่าอาการเป็นอะไร นะครับรุ่นไหน ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แจ้งก่อนซ่อม BBmac Service ลาไปก่อนสวัสดีครับ